อย่างที่บอกกันไปในช่วงแรกนะคะ ว่าวันนี้ค่ะเรามีนักแม่นปืนทีมชาติไทยนะคะ ที่นอกจากจะมีฝีมือที่สุดแม่นแล้วนะคะ ยังกวาดรางวัลมาแล้วมากมายเลยทีเดียว ด้วยลุคของเขาโอ้โห มีแต่คนกรี๊ดโดยเฉพาะตอนนี้ทีมงานกรี๊ดกร๊าดกันมากๆนะคะ ไปพบกับเขาเลยดีกว่านะคะ ขอต้อนรับน้องอัส นภิศต่อตั้งพาณิชย์สวัสดีค่ะน้องอาร์ส
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่คือโฉมหน้าของ
นี่เป็นยังไงคะ
ครับ
บุคคลที่ทีมงานเรากรี๊ดกร๊าดอยู่นะตอนนี้กรี๊ดกร๊าดอย่างมากเลยนะขออนุญาตถามย้อนกลับไปว่าทำไมถึงเลือกกีฬายิงปืนและรู้จักกีฬายิงปืนได้ยังไงครับ
ค่ะ อืม
ครับก็แรกๆเลยก็ เป็นเด็กที่เรียนหนังสือปกติครับแล้วก็เตะบอลกับเพื่อนในทุกๆเย็น
ครับ อืม
ก็คือเล่นเป็นกีฬาเพื่อที่จะเอาหาเวลาว่าง
ค่ะ
มาอยู่กับเพื่อนเฉยๆครับ
อ่า
อ
ครับผม
แต่พอเราเล่นืไปเล่นมาก็
ม
เราเป็นคนที่ขี้เกียจ ครับใช่
<laughs> ขี้เกียจคือขี้เกียจยังไงเอ่ยขี้เกียจ
ขี้เกียจ คือเป็นนักบอลแต่ขี้
ขี้เกียจวิ่งครับ
อ๋อ
เกียจวิ่ง
ใช่ครับ
อืม
อ๋อ
เป็นนักบอลแต่ขี้เกียจวิ่งเขาก็เลยเรียกกันว่ากองหน้าผ้าเย็น
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ
ดีนะยังได้เป็นกองหน้าขี้เกียจวิ่งดีเขาเพื่อนบอกว่าไปเป็นโกเลยถ้า
เออ
ครับ
งั้น
<laughs> อ๋อเออค่ะ
เมื่อก่อนได้ลงตัวจริงตลอดนะครับตอนเล่นบอลแต่พอ
ครับ อืม
ค่ะ
เราขี้เกียจวิ่งบ่อยๆโค้ชก็เริ่มให้เรานั่งสำรอง
อ๋
อืม
พอผมเลิกนั่งสำรองสักพักหนึ่งโค้ชเขาก็เลยแนะนำให้ผมไปเล่นกีฬายิงปืนครับ
อ อ
อ๋อืโค้ชเป็นคนแนะนำเองเหรอครับ
ม
ใช่ครับสำหรับโค้ชฟุตบอลครับ
แล้วทำไมถึงเขาเห็นแววอะไรถึงแนะนำไปยิงปืนแทน
อ๋อ
เขาเห็นว่ากีฬานี้มันเป็นกีฬาที่เราไม่ต้องวิ่งไม่ต้องเหนื่อยมาก
อืมโค้ชเขาก็น่า
อืม
ใช่ครับ
รักเนอะแล้วเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของปืนมา
ครับ
ก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่าคะ
ก่อนหน้านี้ไม่เลยครับ
ไม่ได้ชอบเลย
ก่อนหน้านี้ไม่ได้สนใจอะไรเลยครับเป็นเด็กที่ เอาแต่เล่นกับเพื่อน
อ่าก็เหมือนเด็ก
ครับ
แค่นี้ครับใช่
ทั่วๆไป
อืม
ใช่ครับ
ก็เล่นฟุตบอลกับเพื่อนไปแล้วพอ
ครับ
ใช่ครับ
โค้ชมาแนะนำแบบนี้ปุ๊บแล้วพอได้ไปลองคือชอบเลยเหรอคะ
พอไปลองครั้งแรกก็ไม่ได้ชอบเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ทำเพราะว่าพ่อแม่ให้เรามาทุกๆวัน
อืม
ทุกๆวัน
อ๋อ นี่ได้เริ่ม
ครับ
แรกในการฝึกยิงปืนตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ นานหรือยัง
อายุ 15ปีครับ
อ๋
15โอ้
ใช่ครับ
และครั้งแรกที่ยิงเนี่ยคือเป็นปืนประเภทไหนเอ่ย
อ
ครั้งแรกที่ยิงเป็นประเภทปืนยาวเลยครับ
ปืนยาวเลย
อืม
ใช่ครับ
แล้วจริงๆเนี่ยประเภทของกีฬายิงปืนมันมีกี่ประเภทกี่แบบกี่ชนิด
คือกีฬายิงปืนมันมีหลายประเภทครับ
ครับ
รู้สึกจะมี4ประเภทครับสำหรับในกีฬานะครับก็จะมีปืนสั้นปืนยาวแล้วก็เป้าบินแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ IPSC ครับ
อืม
อ๋อสำหรับน้องอาร์สเองเป็นยิงประเภทไหนคะ
ของอาร์ตเป็นปืนสากลครับเป็นประเภทปืนยาวอัดลมแล้วก็ปืนยาว.22ครับ
อืม แล้วทำไมล่ะปกติส่วนมากเขาก็จะเห็นเขาจะยิงปืนสั้นกันเยอะ
อ๋อ
ครับ
ทำไมเริ่มต้นแล้วก็เป็นยิงปืนยาวเลยมีความชอบยังไงคะ
อันดับแรกที่อาร์ตเข้าไปเลยอาร์ตได้ยิงปืนยาวเพราะว่าโค้ชที่เคยเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่ายิงปืนยาวติดทีมชาติง่ายกว่าปืนสั้น
อ๋อ
อืม
ใช่ครับเพราะว่าปืนสั้นคนที่เล่นก็เยอะกว่า
อ
ครับ
สมืมติว่าเวลาแข่งทีปืนสั้นก็แข่งประมาณ200กว่าคนปืนยาว
ม
โอ้
ก็จะลดลงมาประมาณ170อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็
อ๋อ
ก็มีเหมือนมี
จำนวนมัน
โอกาสมากกว่าในการที่จะติดทีมชาติ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วเวลาตอนที่เรายิงปืนเองเนี่ยครั้งแรกที่เริ่มยิงปืนเราคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะเป็นนักกีฬาทีมชาติ
ค่ะ
ไม่เคยคิดเลยครับไปยิงแค่ตามคำขอของคุณแม่ก็คือแม่บอกให้เราไปยิง
อ๋อ
แม่คือแม่อยากให้เรามีสังคมที่เป็นกีฬามากกว่า
อืม ครับ
ดีกว่าเอาเวลาช่วงเย็นหลังเลิกเรียน
อ๋อ
ไปแบบเล่นไป
ไปอยู่กับเพื่อนๆไปทำอะไรเงี้ยครับ
เลื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ก็นั่นแหละเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วคุณแม่
อืม
ครับ
แนะนำเพราะว่าวัยรุ่นเนอะก็จะต้องมีกิจกรรมอะไรทำโ
ครับ
ครับ
ดยเฉพาะกีฬาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
อืม
ดูคลิปหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เท่มาก
อันนี้คือยิงปืนประเภทไหนเอ่ย
อันนี้เป็นปืนยาวสามท่าชายครับ
ๆอ๋
ใช่ครับ
อ๋อ
อ
อันนี้จะเป็นปืนสากลที่อยู่ในโอลิมปิกเกมด้วยครับ
อ๋อนี่นะคะก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้เท่มาก
อ๋อ
ครับ
เดินเดินเดินมาถึงยิงอันนี้เป็นอะไรคะเป้าบินเหรอคะ
อันนั้นจะเป็นพวก
ไม่
IPSC มากกว่าครับ
อ๋อนี่ไม่
PSC ลูกซอง
จะเป็นลูกซอง
ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าดูเท่
ลูกซอง
ใช่ครับ
มากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่นี่คืออัดลม หรือเปล่าอันนี้
นี่นี่นี่
คือลูกซองที่บอก IPSC
ครับใช่ครับ อันนี้จะเป็นพวกยิงเพจมากกว่าครับ
อ๋อนะคะ
อันนี้คือความสนุกอันนี้ยิงได้ความสะใจด้วย
ใช่ครับอัน
สนุกสะใจใช่ไหมแล้วอยากรู้ว่าต้องใช้เวลาการฝึกซ้อมนานแค่ไหนกว่าจะได้มาเป็นทีมชาติแบบนี้คะ
ใช่ใช่ครับ ครับ ปกติแล้วคนเราก็จะใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณ2 ปีขึ้นไปครับ
ครับ
แต่ตัวผมเอง
อืม
ฝึกซ้อมอยู่ประมาณ6-7 เดือนแล้วผมลองไปคัดทีมชาติดูครับ
โอ้โห
อ๋
โอ้โห
ใช่ครับก็คือเหมือนจังหวะด้วยโชคช่วยด้วยก็เลย
อ ค่ะ
ครับ
ทำให้ติดทีมชาติไว
งี้แสดงว่า6-7 เดือนฝึกถี่แค่ไหนครับฝึกทุกวันเลยไหม
ช่วงนั้นฝึกทุกวันครับ
โอ
ก็ฝึกตั้งแต่9
้
โมงถึง2 ทุ่มครับ
อืม
โห คือหลายคนบอกว่ากีฬายิงปืนเนี่ยเป็นกีฬาที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงมากอันนี้จริงไหมฮะ
ครับ จริงครับจริงครับ
อืม
ประมาณพอจะบอกตัวเลขได้ไหมว่าการฝึกซ้อมเนี่ยประมาณอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ครับ ก็ช่วง5 ปีแรกก็หมดไปประมาณ2 ล้านครับ
อื
อืมแต่ได้เป็นทีมชาติ
ม
ครับ
ไงก็คุ้ม
คุ้ม
ค่า
ใช่ครับ
อยู่นะแล้วที่เป็นทีมชาติตอนนี้คือเห็นว่าได้รางวัลมาเยอะแยะมากมายให้น้องอาร์เล่าให้ฟังหน่อยว่ามีรางวัลอะไรบ้างคะที่ผ่านมา
กลับมา
ก็ที่ผ่านมาก็ได้เหรียญทองซีเกมมาทั้งหมด5สมัยครับ
อืม
อื มไม่ธรรมดาเนี่ย
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ แล้วก็
ครับ
<laughs> น้องยิ้มน้องยิ้ม
แล้วก็ได้เหรียญ
เจ๋งอ่ะ
ทองแดงกีฬามหาลัยโลกมาด้วยครับอีก2เหรียญครับ
โอ
โอ้โห
ครั้บผมแล้วก็ได้ที่ชิงแชมป์เอเชียอีก 2
แล้ว ครับ
ค่ะ
เหรียญก็เป็นเหรียญทองแดงเหมือนกันครับ
โอ้
อ๋อแล้
โหนี่รางวัลแน่นนะ
ครับผม
วรางวัลอันไหนที่
ภูมิใจที่สุด
น้องอาร์รู้สึกว่าภูมิใจที่สุดแล้วอ่ะ
เอาว่าแมตช์ที่ภูมิใจที่สุดเป็นแมตช์ที่เราไม่ได้เหรียญมากกว่าครับ
อืม
เพราะว่าการที่เราได้เหรียญอาจจะเป็นสิ่งที่ภูมิใจก็จริงแต่แมตช์ที่ผมภูมิใจที่สุดก็คือเป็นแมตช์ที่ เราไปได้ประสบการณ์แต่เราไม่ได้เหรียญ ในระดับแข่งที่เป็น World Cup หรือว่าเป็นระดับโลกเนี่ยครับ
อืมแต่ว่าเรารู้สึกภูมิใจที่สุดแล้วในแมตช์นั้นๆนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมีแมตช์ไหนที่แบบรู้สึกว่ากดดันที่สุดไหมคะ
มีครับ
เป็นแมตช์ไหนคะ
ก็เป็นแมตช์ชิงแชมป์โลกเหมือนกันครับ
อืม
ทุกครั้งที่ผมไปแข่งชิงแชมป์โลกผมจะพลาดเหรียญประมาณอันดับ3อันดับ4ตลอดก็คือ
อืม
ครับ
อยู่อันดับ4อันดับ5เลยทำให้ผมรู้สึกว่าท้อ
อ๋อ
กับยิงปืนเหมือนกัน
อืม
ทำไมเราถึงแบบ ไม่ไปหยิบเหรียญตรงนั้นมาสักทีเราเฉี่ยวไปเฉี่ยวมา
อ
ครับ
อันดับอยู่แค่4-5
ืม
4-5อะไรเงี้ยครับ
อ
อืม
ื
แค่ติด1ใน2ติด1ถึง3เราก็ได้เหรียญตรงนั้นแล้ว
ม
อืม
เหรียญที่เราตั้งเป้าหมายในชีวิต
อืม
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไว้ของเราใช่ครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวต้องลุ้นกันต่อไป
ได้แน่นอนเชื่อสิน้องยังอายุน้อยนะคะแล้วก็
ครับ
ครับ
เขามีความเขาเรียกว่า
ครับ
เขามีความเก่งในตัวเขาแล้วก็ที่สำคัญอยากให้คุณผู้ชมเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่าคนที่สนใจ
อืม
ครับ
อยากจะเป็นนักกีฬายิงปืนเนี่ยจะต้องเป็นอย่างไรบ้างคะ
คือการจะเป็นนักกีฬายิงปืนหรือว่านักกีฬาชนิดไหนก็ตามนะครับ
ค่ะ
หนึ่งเราต้องมีความมุ่งมั่น
อืม
ต้องมีความฝึกฝนฝึกซ้อมเยอะๆครับ
อ
ครับ
แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือจิตใจที่แข็งแกร่งครับ
ืม
อืม
อืม
ที่จะทำให้เราไปถึงจุดหมายในการเป็นนักกีฬาทีมชาติได้หรือว่าเพื่อที่จะขึ้นไปรับรางวัลของต่างชาติหรือว่านานาชาติได้ครับ
ครับ
อ
อืมื
ม
และสิ่งสำคัญเลยที่ของกีฬายิงปืนคืออะไร
อ่า
ครับ
ที่จะทำให้เรายิงได้
คือสมาธิครับกีฬายิงปืนถ้าเราวอกแวกนิดนึงนี้เราจะยิงหลุดออกจาก10ได้เลยครับ
อืม อืมคือสมาธิสำคัญที่สุด
อืมยิงหลุดกลุ่มเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะอ๋อดังนั้นถ้าคนที่สมมติว่า เขาสมาธิสั้นอะไรเงี้ยมาฝึกยิงปืนก็ดีอะสิคะ
ครับใช่ครับช่วยได้ครับ
ก็จะช่วยทำให้มีสมาธิ
อ๋อ
ช่วยได้ครับ
มากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับอย่างตัวพี่อาร์ตเองเป็นคนที่สมาธิสั้นนิดนึงครับ
นะคะ ค่ะ
แต่พอเอามายิงปืนทุกวันนี้เขาจะอารมณ์ร้อนจากเป็นคนที่แบบ
พี่ชายของคุณอาร์ตใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับเขาก็เป็นคนที่อารมณ์เย็นขึ้นมาทันทีครับดูแบบมีกฎระเบียบให้กับตัวเองมาก
อืม
เออบางคนเขากลัวไงคนใจร้อนมายิงปืนจะยิ่งใจร้อนหรือเปล่ากลับกลาย
ขึ้นด้วย ใช่
ครับ
เป็นว่าใจเย็นลง
ใช่ครับ
อืม
นะคะและเห็นว่าเป็นตัวแทนถือธงชาติแล้วก็
ครับ
ให้นักกีฬานำนักกีฬาโอลิมปิกล่าสุดด้วยเหรอคะน้องอาร์ต
โอลิมปิกใช่ไหม
อ่าอาร์ตถือธงแค่ซีเกมกับมหากีฬามหาลัยโลกครับ
อ๋อ
ครับผม
ใช่ครับ
โหแค่นี้ก็เยี่ยมยอดแล้วนะคะ
อืม แต่บอกว่าเป็นตัวแทนที่ไปแข่งโอลิมปิก
ตอนนี้ของอาร์ตยังอยู่ในการล่าโควต้าอยู่ครับ
อ
ครับผมอ๋อ
ใช่ครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าในปีหน้าเขายังจะจัดหรือเปล่าครับ
ืม
ครับ
แต่เขาจัดที่
อ๋อ
World Cup อินเดียครับก็คือรายการชิงแชมป์
อืม
อ๋อ
โลกเหมือนกัน
อันนี้ก็คือตอนนี้ที่กำลังฝึกซ้อมที่กำลังเตรียมอยู่ก็คือแมตช์นี้เลย
ใช่ ครับ ใช่ครับทุกวันนี้ฝึกซ้อมเพื่อที่จะไปชิงโควต้าเพชรที่โอลิมปิกโตเกียวครับ
โอลิมปิกนะคะ อ
ครับผม
แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่
ื ม
confirm ว่าจะมีการจัดแข่งหรือเปล่า
อ่า
อืมแต่ระหว่างนี้ก็คือมีการซ้อมทุกวัน
ใช่ครับทุกวันครับ
ซ้อมอยู่บ่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
โอ้
คือต้องซ้อมทุกวันเลยไหมคะสารวัตรเนี่ย
สำหรับอัดทุกวันครับเพราะว่ายิงปืนถ้าเราไม่ซ้อม2-3
อืม
วันเราก็จะลืมทักษะในการยิง
อืม
อืม
กล้ามเนื้อในการยิงปืนด้วยครับ
ค่ะอ๋อ
มันจะจดจำที่มัดข้างในมากกว่า
และในวันหนึ่งที่เรามีการซ้อมเนี่ยเรา
อ๋อ
ครับ
ใช้เวลาในการซ้อมกี่ชั่วโมง
อ่าปกติโค้ชเขาจะให้ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายครับ
ครับ
แต่สำหรับตัวผมถ้าช่วงเช้าผมซ้อมแล้วไม่ดี
อืม
ผมก็จะยิงยาวถึงช่วงเย็นเลยครับ
อืมก็ขึ้นอยู่กับวันนั้นด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ปกติก็จะซ้อมประมาณ9
เคยมี
โมงถึง4 โมงครึ่งประมาณนี้ครับ
เคยมีวันไหนที่เรามาซ้อมแล้วรู้สึกว่าโหวันนี้ไม่มีสมาธิเลยยิงไงก็ไม่ดีเลย
ครับ มีครับ
แล้วเราจัดการกับอารมณ์แบบนี้ยังไง
ผมเลิกซ้อมเลยครับ
พักเลยใช่ไหม
อืม
พักเลยใช่ครับ
ต้องเบรกก่อน
คือกีฬายิงปืนพอเรามาซ้อม มาซ้อมปุ๊บแล้วถ้าเรายิงไม่ดีไม่มีสมาธิเราควรเลิกซ้อมเลยครับเพราะว่า
อืม
อืม
หนึ่งถ้าเรายิงไปค่าใช้จ่ายก็เป็นกระสุน
อ่
อืม
กระสุนนี้คือยิงแล้วไม่สามารถเก็บมายิงต่อได้
า
ครับ
นี่เราก็ต้องแบบพยายามเบรกตัวเองอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อนแล้วถึงค่อยกลับมาซ้อมครับ
อืม อืม
อ
แล้วแบบ
ืม
ใช่
ซ้อมบ่อยๆแบบเนี้ยเคยมีอุบัติเหตุในการฝึกซ้อมเกิดขึ้นบ้างไหมคะสำหรับกีฬายิงปืนเนี่ย
อ่าไม่ค่อยมีครับ
อื
ใช่ครับ
มไม่ค่อยมี
คือถ้าคนที่เรียนมาก็จะรู้กฎกันดี
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่แล้วจะไม่ค่อยมีอุบัติเหตุอะไรสักเท่าไหร่
โอเค
แล้วงี้ หัวใจของการยิงปืนนอกจากเรื่องของสมาธิ
ครับ
คิดว่ามีเรื่องไหนอีกที่สำคัญ
อาจคิดว่าที่สำคัญก็ ของยิงปืนก็คือจะเป็นการฝึกซ้อมมากกว่า
ครับ
อืม
หลักๆเลยแล้วก็
อืม
เขาก็จะมีสอนกฎกติกาที่ห้ามเอาไปยิงสัตว์
อืม
อ๋อ
หรือว่าหันปืนเข้าหาผู้ชมอะไรอย่างเงี้ย
อ
กฎ 10ข้อของกา
ครับ
ืม
รยิงปืน
ใช่ใช่ครับ
อื
โดยปกติที่ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหม
ม
ใช่ครับ
อ่า
แล้วอะไรคือเสน่ห์ของกีฬาชนิดนี้
อันว่าความมันของยิงปืนมากกว่าครับ
โอ้มันดูเท่ดูมันนะขนาดเราดูอ่ะ
แล้วก็เสียง ในการยิงออกไปมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากยิงปืนอย่างเรา
อ่า
อืม
ค่ะ
ไปนั่งดูคนเขายิงปืนตอนเด็กอะครับ
ครับ
เราก็ได้ยินเสียงแล้วมันดัง
ค่ะ
อืม
มันดูน่ายิง recoil ก็เยอะ
อ่
อืม
ใช่ครับอันนี้คือเป็นเสน่ห์ของกีฬายิงปืนอาคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
า นี่แหละค่ะเป็นเสน่ห์
แล้วเวลาที่ยิงโดนเพจเสียงมันจะดังเก้งใจชื้นใจ
ครับ ใช่ครับเพลง
ใจเชื่อ
จะชื้นจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราโอเค
ใช่ใช่
<laughs> อันนี้พูดถึงตัวเอง
เรายิงโดน
ใช่ครับ
พูดถึงตัวเองแล้ว
<laughs> ใช่พูดถึงตัวเอง
ใช่ครับ
พูดถึงเพราะว่าพี่กรณ์ดิฉันก็ชอบยิงปืนเหมือนกันนะคะก็เลยมีการถามที่แบบว่าโอ้โห
ครับ
มากขึ้นมากขึ้นนะ
ครับ
คือต้องถามไงเพราะว่าหลายๆคนพอพูดถึงอาวุธปืนปุ๊บ
ดีดี
ครับ
หลายๆคนกลัวเลย
อ่า
ครับ
เราจะพูดยังไงให้คนเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนมากขึ้นนะ
อาจคิดว่ายิงปืนนี้มันไม่ได้เป็นกีฬาที่น่ากลัวแบบที่ทุกคนเห็นนะครับถ้าเกิดเราได้มาสัมผัสได้มาคลุกคลีแล้วอะเราจะอยากยิงปืนทุกวันเลย
ครับ อืม
อ
เพราะเป็นกี
อืม
ืม
ฬาที่สนุกมากครับแล้วก็เวลายิงแข่งกันชนะเนี่ย
ครับ
ก็คือก็จะมีความรู้สึกว่าเราแบบเฮ้ยเราเป็นคนที่ยิงปืนแม่น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเราจะมีความภูมิใจอยู่ลึกๆอ่ะมาถามถึงเรื่องส่วนตัวกันบ้างดีกว่าคุยกัน
ใช่มีความภูมิใจ
ครับ
เรื่องกีฬายิงปืนกันไปแล้วตอนนี้ น้องอาร์ต
ครับ
ตอนนี้เรียนจบหรือยังคะ
ตอนนี้กำลังจะจบปริญญาโทครับ
อืม
โอ้โห
ครับ
ไม่ธรรมดานะ เห็นหล่อๆหน้าใสๆแบบนี้อันนี้มีคำถามแถมมาจากทีมงานว่าแล้วมีเคล็ด
ครับ
ครับ
ลับในการดูแลตัวเองยังไงโหซ้อมยิงปืนทุกวันทุกวันแบบ
ใช่
ครับ
ดูแลสุขภาพยังไง
นี้นะคะ ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองอย่างไรให้ยังหล่ออยู่อย่างนี้คะ
ก็ทุกครั้งที่เจอแดดก็จะทาครีมกันแดดครับแล้วก็ใส่หมวกไปซ้อมตลอด
นะ อื
อืมป้องกันแดด
ม
ใช่ครับ
ป้องกันแดดเพราะแดด
ใช่ครับ
เอาเห็นไหมดูรูปสิ
เราแรงเหลือเกิน
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยอย่างกับพระเอกนะคะ
ครับ
นี่
ดูดีมากๆแต่ว่าสาวๆคนไหนแอบกรี๊ดนี่ต้องแอบกระซิบไว้หน่อยนะตอนนี้เขามีเจ้าของหัวใจแล
ครับ อื้
วนะ
ม
<laughs>
น้องเมรัชนกเขินนะ
<laughs> โอ้โหเขินเลยเขินเลย
น้องเมรัชนกอ่ะ อ่า
นี่
ครับ
อ๋อ
รู้จักกันดีอยู่แล้ว
อืม
นี่อย่ามาอะไรนะเดี๋ยวโดนฟาดนะ
ครับ เดี๋ยวโดนแร็กเก็ตตีนะ
<laughs> นะคะเห็นไหมน้องเขินนะแสดงว่าคบกันมานานหรือยังคะ
ประมาณปีกว่าแล้วครับ
อืมตอนนี้ความรักหวานชื่น
เห็นบอกว่าจุด
ก็เรื่อยๆครับไม้แบตน่าจะหักไปหลายอันแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ มาเออยังดีที่บอกไม้แบตไม่ใช่กระสุนไง
แบบ ใช่
<laughs> นะคะ
เห็นบอกว่าครั้งแรกที่มีการคุยกันนี่คือมีการท้าทายเรื่องขนมตอนไปเที่ยวกันหรือไงฮะ
ครับ อ่าใช่ครับใช่ครับ
แซวแซวกัน
แซวยังไงครับยังไงเกิดขึ้น
ใช่ครับ ก็คือทางเมย์ก็แซวว่า แน่จริงก็ซื้อของฝากมาให้สิอะไรประมาณนี้ใช่
อ๋อคุณอาร์ตไปเที่ยวต่างประเทศอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ซื้อมา
ใช่ครับใช่ครับ ก็ซื้อครับซื้อมาให้ครับ
คือรู้จักกันอยู่แล้วว่าอย่างนั้น
รู้จักกันอยู่แล้วรู้จักกันตอนที่ไปโอลิมปิกที่รีโอครับ
อ๋
ครับผม
ใช่ครับอันนั้นเป็นครั้งแรกที่รู้จักกัน
อ ก็ขนมสื่อรักของเรานี่เองนะอ่ะอย่างนี้ถ้าสมมุติคุณยศถ้ามีใครแซว
ครับ อ้าวซื้อรัก
ครับ
ว่าให้ซื้อขนมก็ต้องรีบซื้อนะ
โอ้โหได้เลยฮะเดี๋ยวไม่ใช่ทักก็มาเต็มเลย <laughs> เพื่อนๆทักกันมาเต็มเลย
<laughs> นะคะโอ้โหก็เป็นเรื่องราวความรัก
อ่ะ
ครับ
ครับ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กของน้องอาร์ตนะคะ
และถ้าสมมติว่ามีคุณผู้ชมสนใจอยากจะไปดูการซ้อมนี้เข้าไปดูได้ไหมฮะ
ครับ เข้าไปดูได้ครับก็ผมจะซ้อมอยู่ทุกวันที่สนามกีฬาราชมังคลาครับ
อ
ครับ
ก็เป็นสนามยิงปืนแต่สนามยิงปืนเขาจะแยกมี2ประเภทนะครับก็คือมีเป้าบินกับสนามยิงปืนปกติครับ
ืม อืม
ใกล้ๆกันไหม
อยู่ใกล้ๆกันครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่าอ่า
โอเคเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะไปลองทดสอบหรือไปลองดูก่อนเพื่อชิมลางเผื่อแบบว่าเผื่อจะส่งลูกหลานตัวเองไปเรียน
ครับ ครับ
อ่า
ไปแบบเป็นนักกีฬาอย่างนี้บ้างก็สามารถไปดูกันได้เลย
อื
ใช่ครับลองไปชิมลูกตะกั่วได้ครับอร่อยอยู่
ม ชิมลูกตะกั่วเหรอคะจะดีเหรอคะ แหมเห็นเงียบๆแต่พูดมาแต่ละคำดิฉัน
อ่า
ครับ
สะดุ้งนะคะชิมลูกตะกั่วคงไม่ไหวอ้าวงี้ให้อัปเดตผลงานกันหน่อยดีกว่าค่ะน้องอาร์ตตอนนี้มีผลงานอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ผลงานตอนนี้ก็ เพิ่งได้เหรียญทองซีเกมมานะครับผมก็แต่ตอนนี้ก็กำลังฝึกซ้อมเพื่อที่จะเตรียมตัวไปแข่ง
ค่ะ
ล่าโควต้าที่โตเกียวครับผมก็อยากจะให้
อ๋อ
อืม
ทุกๆคน ช่วยส่งแรงใจให้ผมด้วยนะครับก็ การแข่งขันในครั้งนี้ก็อาจจะยากที่จะได้ไปโอลิมปิกที่โตเกียวแต่ก็อยากจะทำให้เต็มที่เหมือนกันครับ
อืม อืม
ครับผม
โตเกียวนี่เขาเลื่อนมาเนอะ
ใช่ครับเลื่อนไปเป็นกลางปี
เขาเลื่อนมาจากสถานการณ์โควิดก็
ใช่
หน้า
เป็นกลางปีหน้า
ใช่ครับ
อุ้ยสงสัย
ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะก็ยังคงน่าจะมีจัดต่อ
ครับแต่อาคิดว่ายากครับของอาจัดที่อินเดียครับเพราะตอนนี้อินเดียรู้สึกว่าติด
โอ้ยระบาดเยอะ
หนักหนักกว่า
หนักมาก
หนักกว่าอีก
ญี่ปุ่นอีกนะคะดังนั้น
ใช่ครับหนักมาก
อืม
รอลุ้นกันต่อไปก็อัปเดตกันได้นะคะหรือว่าสามารถที่จะติดตามช่องทาง
ครับ ครับ
ในโซเชียลน้องอาร์ตได้โปรโมทเลยค่ะ
ครับก็ฝากติดตามอัดด้วยนะครับที่ช่องทางทาง Facebook ก็จะเป็นชื่อนภิศต่อตั้งพนิษฐ์นะครับส่วน IG ก็อัดนภิศครับ
ครับผมตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลย follow
เข้าไป follow กันได้
ใช่ครับ
กันได้ หรือว่าไปติดตามตัวจริงได้เลยนะ
ค่ะ
ครับ
ที่สนามราชมังเวลาซ้อมนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าอย่าไปกวนนะ
อืม
ครับ
ระหว่างที่เขาซ้อม
อย่าไป ไปดูได้ไปดูได้ไม่แน่อาจจะมีทีมงานเราหน้าคุ้นๆไปแอบดู
ครับ
นี่ฮะ
ไป
นะ
เนี่ยที่ใส่แมสที่ใส่แมส
ได้นะครับไปได้นะครับใครอยากเจอ
ไปได
อยู่เนี่ยแหละ
้
ก็
ฮะ
นะคะ
ไปที่
นี่แหละค่ะ
ผม
สนามเดี๋ยวเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ผมยิง
ไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วยไปนะคะน้องเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ผม เดี๋ยวหลังไปดีกว่าเพราะว่ายิงเป้าบินอยู่ข้าง
ครับ
อ๋อเหรอ
ยิงเป้าบินอยู่ข้าง
ครับ
พี่ชายดิฉันตามพี่ชายดิฉันไปพี่ชายฉันก็ไปสนามเนี้ย
โอเค
<laughs> ตามกันไปนะคะ
ได้ วันนี้ต้องขอบคุณอาร์ตมากเลยนะที่มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้รวมถึงอย่า
ครับ
ค่ะ
ลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับอาร์ตด้วยคราวนี้ขอบคุณมากๆเลย
ได้เลยครับขอบคุณ
ขอบคุณน้อง
ครับ
ครับ
อาร์ตค่ะ
ครับ